Nai phon ดูเลย สวัสดีครับพบกับนายพล อีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับรถไฟเหมือนกันนะครับ อย่างนายพลหรือว่าหลายๆท่านนะ ที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับเป็นผู้มีรายได้น้อยนะนะครับ ก็ใช้บริการรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟ นะเป็นประจำนะครับ ถ้าท่านเจอแบบนี้ เจอคนนั่งถ่างขาแบบนี้ บนรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ย ท่านเคยคิดจะตอบโต้ไหมว่าท่านจะทำอย่างไรตามภาพเนี่ย ท่านเคยคิดไหมครับว่าถ้าเจอแบบนี้ เราก็จะ ผมขึ้นอยู่จตุจักรนู่นจะไปลงนู่นอิสรภาพ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยานี่อยากจะนั่ง แต่ไปเจอคนนั่งถ่างขาอย่างนี้ ท่านเห็นแล้วท่านคิดยังไง แล้วท่านจะตอบโต้หรือว่าแก้ปัญหาอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกับนายพลนะครับก่อนที่จะ เข้าไปรับชม ฝากกดติดตามช่องน้อยๆให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าเจอคนนั่งถ่างขาบนรถเมล์ รถไฟฟ้า เคยทำอะไรตอบโต้ไหม โดยมากคนที่นั่งถ่างขา บนรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงก็คงไม่กล้า ผู้หญิงก็คงไม่กล้าแหกขนาดนั้นนะครับ <laughs> นะครับผม เคยเจอทั้งหนุ่มทั้งแก่ แต่ก็จะมีป้าแก่ๆ แทรกมาบ้าง บางทีก็สงสัยว่าคนพวกนี้ไม่เคยคิดอะไรบ้างเลยเหรอ เวลาต้องขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า ว่าว่ามันจะนั่งเอาสบายคนเดียวเหรอ บางคนก็เห็นแก่ตัวครับ หยิบเอากระเป๋ามาวางเห็นเราเป็นผู้ชายหน่อย เราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่งตัวก็เรียบร้อย กลิ่นตัวอาบน้ำสะอาดเอากระเป๋ามาวาง มันว่างอยู่ที่หนึ่ง ไม่มีใครนั่ง ไม่มีใครนั่งเลยนะแต่พอเห็นเราขึ้นไปเรา ปรี่เข้าจะไปนั่งเอากระเป๋ามาวางหน้าตาเฉย บนรถเมล์ก็เคยเห็น บนรถไฟก็เยอะนะครับ ในช่วงที่ขณะรถว่างๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นยายป้าแก่ๆนะ ผมก็แก่แล้วนะแต่ว่ายายป้าแก่ๆนี่แก่สมองนะ จะเจอบ่อยนะครับขึ้นรถเมล์นี่ เราก็ ไม่ได้รีบนะ เห็นที่ว่างอยู่นะ ไม่ได้รีบว่าเราจะไปนั่งนะเราก็เป็นผู้ชายนะถึงจะอายุมากเราก็ ยินดียืนนะ ยืนจากรามอินทรานี่ไปถึงหมอชิดก็มี เราไม่นั่งอยู่แล้วถ้าเราเห็นผู้หญิงอะแต่ป้าแก่ๆนะแถมาเลยชนเราเลย นะเพราะเราเดินนำหน้าใช่ไหม ชนเราเกือบจะล้มนะ เพื่อจะไปแย่งที่นั่งตรงที่ว่าง จริงๆนี่ผมเห็นผู้หญิงผมให้นั่งอยู่แล้ว นี่คือนิสัยคนไทยแบบนี้ยังมีอยู่นะครับ ก็มีคนมาพูดว่าเขามีวิธีโต้ตอบนะ ที่ไปเจอคนนั่งถ่างขาแบบเนี้ยส่วนมากจะเป็นผู้ชายสงสัยไข่มันใหญ่นะมันหกไม่ลงนะนะครับมันเลยนั่งถ่างขา นะครับผม ก็มี มาคอมเมนต์บอกว่าของผมนะ เวลาเจอนะกระแทกขาใส่ หรือเกร็งขาสู้ มันถ่างขาบางคนนั่งอยู่ข้างๆนี่ มันแหกอย่างนี้นะเขาก็บอกเขาเกร็งขาสู้เลยบางทีก็ ดันกลับไปนะ <laughs> ก็ก็ก็ได้นะครับ เขาบอกเขาจะ เกร็งขาสู้ตลอดการเดินทาง นะครับไม่ให้ขามันล้ำ ข้ามเขตมาที่นั่งของเขานะเขาวิธีแก้เขานะนะครับโดยมากก็ยอมหดขากลับนะเขาทำอย่างเงี้ยเขาเกร็งขาสู้ <laughs> แล้วก็โดน โต้ตอบก็คือต้องหบ ต้องหุบไข่ไว้นะครับไม่ไม่ถ่างแล้วนะครับเขามีวิธีแก้นะครับ แต่บางคนมันไม่ยอมก็ต้องเกรงสู้มัน โอ้เหนื่อยเปล่านะนายพลไม่เอาครับแบบนี้ ถ้าคุณเจอคนนั่งถ่างขาบนรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้า เคยทำอะไรตอบโต้ไหมครับ ถ้าใครทำอยู่โดยไม่รู้ตัวคราวหน้า ก็ช่วยๆกันนั่งหุบด้วยนะครับเขาบอกนะ นะตามนี้นะครับผู้หญิงไม่กล้าถ่างอยู่แล้วนะนะครับผม อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า จะนั่งยังไงเรื่องของคุณ แต่อย่ามาเดือดร้อนผม ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเคยเจอค่ะ แต่เขาหลับอยู่เลยคิดว่าคงไม่ตั้งใจเลยปล่อยผ่านไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เคยเจอค่ะ ก็สะกิดบอกให้ตรงๆเลยว่า ล้ำพื้นที่ สะกิดบอกตรงๆเลยนะครับท่านนี้บอกว่า บอกตรงๆนะครับ สะกิดบอกตรงๆครับเน้นพูดนะ ไม่เกรงขาสู้ บางทีก็มองหน้า ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าผมนั่งชิดเขานะ ผมก็จะขยับตัว ขยับขาบ่อยๆให้เขานั่งอยู่แบบไม่สงบไม่มีความสุขแต่ไม่ให้ไปโดนขาเขานะครับ เดี๋ยวเรื่องยาวนะครับ ก็บอกว่ากางเกงเขาอาจจะฟิตไปนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นโรคผิวหนังบริเวณนั้น ทำให้นั่งชิดกว่านี้ไม่ได้ ก็เป็นได้นะครับ นี่แค่คิดบวกให้นะเขาบอกคิดบวกอยู่นะ <laughs> อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า พฤติกรรมไม่ไหว พอๆกับพวกดูคลิปในมือถือ แบบเปิดเสียงในที่สาธารณะทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเอง อันนี้ก็ มีบ้างนะครับแต่น้อยนะครับที่ได้พลไปสังเกตดูนะนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงสาว นั่งแบบนี้ผมจะตอบโต้ด้วยสายตาครับอ้าว ก็ ไม่ค่อยมีอะครับ นอกจากจะเผลอหลับนะ ถ้าคนเผลอหลับนี่ก็จะทำตัวสบายขาเขอแขนนี่ อ่อนไปหมดนะครับบางทีก็ ลืมตัวไปก็มีถ้าเป็นผู้หญิงนะนะครับก็ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมาก
ปลอดภัย
ไปนั่งรถไฟฟ้า
ก็ไปนั่งตรงกลาง
ก็ไม่ค่อยได้นั่งอยู่แล้วนะ ส่วนมากก็ยืนนะ พอไปเห็นเบาะว่างจะมีเบาะ ตรงข้ามกันนะมันจะสลับฟันปลากัน ซ้ายขวา แถวแถวหนึ่งเนี่ยบนรถไฟฟ้าซ้ายขวามันจะมีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ นะ
นี่ก็เป็น
เป็นที่นั่ง
ญี่ปุ่นนะครับ
พิเศษอะ
เราสื่อสารที่
นายพลก็ เขาก็ไม่นั่งกันนะ นายพลก็ไปนั่ง
ข้อมูลมา
เขาก็ไปนั่งเราก็แต่งตัวเงี้ยแต่งแบบประมาณเนี้ย
จากประเทศญี่ปุ่น
แต่งตัวเรียบร้อย
ประตูมันเปิดนิ่มมาก
เขาเอ่อพวกที่ยืนยืนอยู่เขาก็มองหน้านายพลเอ๊ะ อันนี้มันแก่เขามันหนุ่มเนี่ย
นี่
เสียมารยาทอะไรประมาณนั้นนะด้วยสายตาที่นายพลอ่านเนาะ ไม่น่าไปนั่งน่าจะให้คนแก่หรือคนพิการ เผื่อขึ้นมาคนท้องเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งๆที่เราก็ แก่หรือเปล่าอายุหกสิบสามปีนี่แก่ไหม นะก็สะพายกระเป๋าก็ไม่ได้หนักอะไรในกระเป๋า ผมก็นั่งหน้าตาเฉยนะเพราะว่าผมเดินทางไกล กว่าจะถึงจตุจักร ผมก็นั่งหน้าตาเฉยแต่เขาก็มองมาว่าเอ๊ะ เหมือนกับเราว่าอายุยังน้อยอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆ นายพลอายุหกสิบสามปีแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชม ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ